วันนี้จะพามาที่ตลาดนูปิเกเต้อิมามาร์เก็ตที่เมืองอิมฟาลนะคะ เนี่ยค่ะ ผู้คนเยอะมากเลยค่ะ คืออินเดียบริเวณทางเหนือของมณีปูร์มันจะไม่เหมือนกับอินเดียทางตอนใต้อะค่ะ หน้าตาผิวพรรณก็จะผู้คนก็จะลักษณะหน้าตาผิวขาวมาทางเอเชีย ทางเมียนมานะคะ ทางคนไทยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ดูอึกกระทึกคึกโครมกันพอสมควรเลยล่ะค่ะ นี่เป็นตลาดที่ใหญ่มากๆเลยอะค่ะ แล้วก็มีทั้งอาหารการเกษตร มีทั้งเรื่องของของสดซึ่งอยู่ด้านใน แต่วันนี้จะพาเยี่ยมชมบริเวณด้านนอกอะนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือความ กระทึก ผู้คนหนาแน่นมากเลย